สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Pawitra ชาวนา รหัสนักศึกษา 651210603 1 ค่ะ วันนี้เราก็จะมาต่อในเกี่ยวกับตัวหารร่วมมาก โดยวันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับตัวทฤษฎีบทที่ 1.2.1 โดยเขาบอกไว้ว่าสำหรับจำนวนเต็ม A B และ C ใด ๆ เราจะได้ว่าหรมของ A บวก CB แล้วก็ลูกน้ำ B จะเท่ากับหรมของ A และ B นั่นเอง โดยตรงนี้เราอาจจะยังไม่เข้าใจ เราก็จะไปดูตัวอย่างกัน ก็คือในตัวอย่างนี้เขาบอกไว้ว่าให้หาหรมของ 3,590 ขออภัยค่ะ 3,579 และ 3,570 โดยใช้ทฤษฎีบทที่ 1.2.1 โดยเราก็จะนำหรม2ตัวที่เราอยากหาเนี่ยเอามาไว้ตรงนี้ แล้วเพื่อให้เป็นไปตามทฤษฎี เราก็จะให้ 3,579 เนี่ยเป็น A และ 3,570 เนี่ยเป็น B ดังนั้นตรงนี้ของเราก็จะเป็น A ตรงนี้ของเราจะเป็น C B โดย C ของเราเนี่ยจะเท่ากับลบ1นั่นเอง แล้วข้างหลังของเราก็ยังเป็น B เหมือนเดิม ต่อไปอันนี้มันก็จะเป็นอยู่ในรูปแบบของตัวทฤษฎีแล้ว ก็คือทฤษฎีที่ 1.2.1 ที่เขาบอกไว้ว่าหรมของ A และ B ของเขาเนี่ยนะ จะเท่ากับหรมของ A บวก CB แล้วก็ลูกน้ำ B ดังนั้นเราก็เป็นไปตามทฤษฎีแล้ว เราก็จะมาคิดต่อก็คือ 3,579 ลบกับ 3,570 ก็ลบกันแล้วเราจะได้เหลือ 9 แล้วเราก็ดึงตัว B ของเราลงมา มันก็คือ 3,570 นั่นเอง ต่อมาเราก็จะมากำหนด A และ B เราใหม่ โดยให้ 9 เราเป็น B และ 3,570 เนี่ยเป็น A ต่อมาเราก็จะได้เป็น A คูณลบกับ C B โดยอันนี้ของเราก็จะ 9 ตัวนี้ก็คือ B นั่นเอง B ของเรา B ซึ่ง B ของเราก็รู้แล้ว และ CB ของเราก็คือนี่ไง ทั้งหมดนี่ CB พอดังนั้นเราเอา2ก้อนนี้มาลบกันแล้ว มันก็จะเหลือ 6 ดังนั้นหรมของ 9 และ 6 ของเราก็คือ 3 นั่นเอง ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือหรมของ 3,579 กับ 3,570 โดยใช้ทฤษฎีบทที่ 1.2.1 จะเท่ากับ 3 นั่นเอง ต่อมาเรามาดูอีกข้อหนึ่งดีกว่า ก็คือข้อนี้เขาให้พิจารณาหาหรมของ 2,346 กับ 2,312 โดยใช้ทฤษฎีบทที่ 1.2.1 เราก็ทำเหมือนเดิมเลย เราก็เอาหรม2ตัวของเรามาตั้งตรงนี้ แล้วกำหนด A B ของเรา โดยให้ข้างหน้าเป็น A ข้างหลังเป็น B ตรงนี้ของเราก็จะเป็น A ตรงนี้ก็จะเป็น C B แล้วก็ B ซึ่งมันก็เหมือนเดิมเลย C ตรงของเราตรงนี้ก็ยังจะเป็น -1 เหมือนเดิม ต่อมา อันนี้มันก็อยู่ในรูปของทฤษฎีบท 1.2.1 ของเราแล้ว ตรงนี้นะก็จะอยู่ในรูปของทฤษฎีบทของเราแล้ว เราก็จะนำ2ตัวนี้มาลบกัน ซึ่งเราลบกันแล้วได้ 36 เราก็ดึงข้างหลังออกมา b ของเราข้างหลัง ดึงลงมา มันก็คือ 2,312 เราก็กำหนดใหม่ กำหนดให้ตรงนี้เป็น b ตรงนี้เป็น a เราก็ได้ b กับ a ตรงนี้ก็ยังจะเป็น c b นั่นเอง ซึ่งเราก็จะได้แล้วว่าเอา2ตัวนี้ ก็คือ2ตัวที่คูณกัน ซึ่งไม่ใช่ 36 ไปคูณกับตัวอะไรสักตัวหนึ่งที่ใกล้กับตัวนี้มากที่สุด ซึ่ง 36 คูณ 64 เราก็จะได้เป็น 2,304 ซึ่งใกล้กับ 2,312 มากที่สุด ดังนั้นเราเอา2ตัวนี้มาลบกันก็จะได้ 8 ดังนั้นหรมของ 36 และ 8 ของเรา ก็โดยหรมก็คือตัวที่หารตัวนั้นลงตัว อย่าง 8 เนี่ยมันก็จะมีเป็น 2 1 2 4 8 ส่วน 32 ของเราก็คือ 1 2 3 4 6 9 12 18 แล้วก็ 32 แต่หรมของเราก็คือตัวหารร่วมมาก ดังนั้นก็คือตัวที่หารทั้ง2ตัวลงตัวและมากที่สุด ซึ่งในนี้ก็คือ 4 นั่นเอง ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ 4 ก็คือหรมของ 2,346 กับ 2,312 โดยใช้ทฤษฎีบทที่ 1.2.1 ก็คือ 4 ซึ่งวันนี้ก็ขอจบการทำทฤษฎีบทนี้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ